Class, look at conversation one. What's this boy? Class, look at the boy. What's this boy want for his birthday? What does this boy want for their want for his birthday? Look at the picture. What does the boy want for his birthday? ครูให้นักเรียนดูเฉยๆ แล้วก็ลองตอบครูสักหน่อยหนึ่งว่า ว่าอะไรคะ ว่าเจ้าเด็กชายคนนี้ want for his birthday อ่าต้องการอะไรเป็นของขวัญวันเกิด ลองดูสิ skateboard, bicycle, computer. What does he get at the end? Skateboard. Why? What do you think he will get a skateboard? ทำไมนักเรียนคิดว่าเขาจะได้สเก็ตบอร์ดคะ มีตั้งมีตั้งสามอย่างมี bicycle, computer, skateboard นักเรียนตอบครูว่า skateboard ทำไมนักเรียนคิดว่าเขาจะได้สเก็ตบอร์ดล่ะอ๋อเพราะเด่นที่สุดเลย ถูกที่สุด มันถูกคำว่าถูกคืออะไรคะ Cheap, because it it's cheap, it's the cheapest. มันราคาถูกที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับของสามอย่างใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์ก็แพง จักรยานก็ราคาก็น่าจะแพงเหมือนกันใช่ไหมคะน่าจะแพงกว่าสเก็ตบอร์ดนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูบทสนทนากัน What's the boy's name? What's the boy's name? Spike.
Spike is asking his father for a Christmas present.
เราจะเริ่มเรียนนะคะ
Spike is asking his father for a Christmas present.
เขาให้บทนำเรื่องมาว่า Spike is asking his father for Christmas present นะ เมื่อกี้ครูก็แกล้งถามไปว่าเป็นวันเกิด แต่จริงๆเป็นวันสำคัญวันหนึ่งก็คือเทศกาลคริสต์มาส Spike is asking his father for for Christmas present ตอนนี้กำลังทำไมคะ asking for กำลังขอ ขอของขวัญวันคริสต์มาสขอใครคะ ขอพ่อนะคะ ขอพ่อกำลังวิงวอนอยู่นะคะ First look and listen อันดับแรกทั้งนักเรียนต้นทางและปลายทาง ให้ดูและฟังก่อนแล้วดูตามไปยังไม่ต้องจดนะคะ ให้ดูและฟังตามไป
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
Now listen again แค่นี้นะคะ ฟังอีกหนึ่งครั้งแล้วศัพท์ไม่ยากเลยนะคะ
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
อ้าวมีต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
Listen again ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
มีนักเรียนหลายคนฟังแล้วหัวเราะใช่ไหมคะ แสดงว่าฟังรู้เรื่องไหมคะ หัวเราะรู้เรื่องไหม แล้วก็บอกว่าถูกจริงๆไอ้ที่ทายเมื่อกี้นี้ เพราะสุดท้าย นะขอไว้หลายอย่างได้อะไรคะ skateboard now listen and repeat ตอนนี้ให้ฟังและพูดตาม มีเวลาเดี๋ยวจะให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติด้วยนะคะ เป็น Spike กับเป็น เป็นอะไรคะ มิสเตอร์ K เป็น Dad เป็นพ่อนะคะ Now drop your pens วางปากกาเลยนะคะ Listen and repeat ทั้งต้นทางและปลายทางต้องฝึกพูดด้วย มิฉะนั้นเดี๋ยวจะอ่านไม่เป็น พูดไม่เป็นนะคะ อ่าดูประโยคแรกเลยค่ะ
Dad, I want to talk to you.
พยายามนะคะใส่อารมณ์ความรู้สึกให้เหมือนกับต้นฉบับนะคะ Now listen and repeat again.
Dad, I want to talk to you.
นักเรียนหญิงค่ะ พูดบ้าง Dad นักเรียนชายค่ะ Together พร้อมกันค่ะ อ้าว พูดเหมือนแล้วนะแทนที่บอก dad นะ dad เหมือนในหนังสือเลยนะคะเหมือนในต้นฉบับนะคะอ้าวทีนี้มิสเตอร์เกพ่อนะ ตอบว่า
Sure. What is it, son?
ฟังดีนะ อ่าน sure ได้ แต่เขาอ่านว่าอะไร อ่านได้หลายแบบนะคะต้องเงียบแล้วฟังก่อนนะคะ
Sure. What is it, son? Sure. What is it, son?
จากการฟังของครูเนี่ยคำว่า S U R E เนี่ยฝรั่งบางคนก็ออก sure ฝรั่งบางคนก็ออก sure ได้ทั้งหมดเลย แต่วันนี้เราก็เรียนแบบต้นฉบับเขาใช่ไหมคะ ว่าอะไรคะ sure แล้วตามอะไรต่อมา again อ้าวเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Sure. What is it, son?
What is it son? What is it son? เสียงเขาขึ้นนิดหนึ่งนะคะ Spike นะ Spike ซึ่งเป็นลูกชายตอบว่า
I want a motorcycle for Christmas. I want a motorcycle for Christmas.
Again. I want a motorcycle for Christmas. ฟังมิสเตอร์เคซึ่งเป็นพ่อตอบ ทำเสียงให้เหมือนด้วยนะคะ
A motorcycle? Are you crazy?
A motorcycle. Are you crazy? ทราบศัพท์คำว่า crazy ไหม บ้าเหรอคะนะครับแสดงว่าพ่อเป็นไงคะอารมณ์นี้ อารมณ์ดีไหม ลูกจะขอ a motorcycle ไม่ใช่ bicycle นะคะเมื่อกี้รูปอาจจะไม่ชัดเจน แต่จริงๆถ้า motorcycle ถ้าเปรียบเทียบราคาตอนปัจจุบัน ราคาคันละกี่พันคะ อ๋อเป็นหมื่นละคะนึกว่าเป็นพัน เป็นหมื่นนะหลายหมื่นอยู่ นักเรียนก็ขี่กันใหม่ๆทั้งนั้นนะคะสี่หมื่นห้าหมื่นนะพ่อจะบอกว่า are you crazy นะอ้าวทีนี้ ครูให้นักเรียนนะคะ ลองพูดพร้อมเทป ทุกคนก่อน ครูจะไม่หยุดเทปเลย นักเรียนลองพูดตามพร้อมเทปเลยนะคะ ว่าเราพูดทันไหมนะเอาเริ่มเลยนะคะ three two one.
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
อ่าอ่าเกือบทัน เกือบทัน ให้นักเรียนชายเป็นมิสเตอร์เคปลายทางด้วยนะคะ แบ่งครึ่งห้องก็ได้ถ้านักเรียนชายนักเรียนไม่เท่ากันนะส่วนห้องต้นทางนี้ให้นักเรียนหญิงเป็นเป็นสันนักเรียนชายเป็นมิสเตอร์เคนั้นบทของใครก็พูดเฉพาะบทของคนนั้นเดี๋ยวค่อยสลับบทบาทกันนะคะอ่าฝึกพูดก่อน three two one
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
ทันไหมคะ ทันเลยคะครูว่าเกือบทันนะ เกือบจะทันนะคะ เรามีเวลาวันนั้นมีเวลาเราให้ฝึกมันง่ายวันนี้ไม่ยาก ความหมายยากไหมคะ ไม่ยากนะคะอ้าวฝึกอีกสักหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบ three two one
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
ไม่มีเทปทีนี้ลองแสดงเองนะคะ พูดเร็วแบบนี้นะคะ three two one Are you crazy ใช่ไหมคะ เป็นบ้าไปหรือเปล่านะถ้าเป็นรถจักรยานคันนึงเออรถเครื่องใช่ไหมคะรถจักรยานยนต์คันนึงสี่ห้าหมื่นนะเรียบร้อยแล้ว ลูกไปขอต่อนะคะ ทีนี้ลองฝึกก่อนฝึกก่อนนะคะ
Give me a computer then.
อ่านว่าอะไรคะ Give me a computer then.
Give me a computer then.
Again. พอจักรยานไม่ได้นะคะ สไปก็บอกว่า Give me a computer then. พ่อบอกว่า
Computers are very expensive.
Computer are very expensive พ่อจะเน้นเลยใช่ไหมคะนะเน้นอ่าลองฟังอีกหนึ่งครั้งแล้วพูดตาม
Computers are very expensive.
Expensive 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 อ่าทีฟังแล้วอ่านใหม่ค่ะ
Computers are very expensive.
Computer are very expensive นะพ่อก็บอกเหตุผลอีกแล้วว่า computer are very expensive นะคะแสดงว่าซื้อไหม expensive ก็คือราคาแพงนะคะ สไปก็ทางเลือกที่สาม
How about a skateboard?
How about a skateboard?
How about a skateboard? Mister K ตอบว่า
All right.
Alright.
All right.
Alright ตกลงไหมคะ Alright ก็คือโอเคนะสรุปสรุปแล้ว พ่อเนี่ยรถจักรยานยนต์ไม่ซื้อให้ คอมพิวเตอร์ก็ไม่ซื้อให้ แต่จักรยานยนต์โมโหมากกับเพื่อน Are you crazy? นะ Are you crazy? นะพอคอมพิวเตอร์พ่อบอกว่า expensive มันเป็นไงคะ มันแพง พอสเก็ตบอร์ด alright นะ ไม่กี่บาทซื้อได้เลย อ้าว ทีนี้ลองฝึกพร้อมเทปทุกคนเลยก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะ three two one.
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
อ้าว ทันนะคะ อีกหนึ่งครั้ง three two one.
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
อ้าว ได้เรียบร้อยทีนี้ฝึกนะคะ ทั้งหมดเลย ครึ่งเดิมเหมือนเหมือนเมื่อกี้นี้ นักเรียนหญิงเป็น son นักเรียนชายเป็น dad นะคะ เดี๋ยวฝึกบทใครบทมันนะคะ ไม่มีเทปนะคะ ไม่มีเทป ให้ฝึกเองก่อน อ้าว เริ่มจาก son เลยค่ะ Sprite นักเรียนชายบอกออกเสียงว่า alright ฟังเสียงดูนะคะ
All right.
ออกเสียงว่าไงคะ alright ทีนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิม แต่บทใครให้พูดพร้อมเทปนะฝึกนักเรียนเป็นการพูดเร็วๆด้วยใช่ไหมคะ ได้ฝึกครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ อ้าว นี่บทใครบทของมันของคนนั้น ให้พูดพร้อมเทปนะคะ เริ่มจากไปซึ่งเป็นลูกก่อนนะ three two one.
Dad, I want to talk to you.
Sure. What is it, son?
I want a motorcycle for Christmas.
A motorcycle? Are you crazy?
Good ดีมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มจาก Sprite three two one.
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
อันนี้ยังไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะคะ ยังไม่พร้อมกันเท่าไหร่ ลองอีกหนึ่งครั้งค่ะ Three, two, one.
Give me a computer then.
Computers are very expensive.
How about a skateboard?
All right.
ก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะแต่พอพอรับได้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว